สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะน้องนนนี่น้องมันนี่นะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะ เรามาทำพิธีส่งมอบนะคะกับรถ New Alphard Z40 นะคะให้กับน้องมันนี่นะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังนะคะพลังบวกนะคะจากสาวน้อยมหัศจรรย์นะน้องมันนี่นี่เริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเองตั้งแต่อายุเพียงแค่เท่าไหร่คะ
20ค่ะ
อายุ 20 นะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งวันนี้ก็ผ่านมากี่ปีแล้วคะ
ผ่านมาตอนนี้อายุ29แล้วค่ะ
อ๋ออุ้ยเนี่ยยังเด็กอยู่เลยนึกว่า
<laughs>
21 ค่ะนะคะแล้วก็จนวันนี้นะคะก็มาประสบความสำเร็จนะคะในการที่ เป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับอะไรคะทำ
เป็นเครื่องสำอางค่ะหลักๆจะเป็นมูสกำจัดขนค่ะ
อ๋อมูดกำจัดขนนะคะค่ะก็อันนี้นะคะน้องเริ่มต้นยังไงคะกับการที่ทำธุรกิจเห็นบอกว่าเริ่มต้นทำตั้งแต่อายุ
ค่ะ
20 เลย
จริงๆเมื่อก่อนหนูก็เริ่มจากการที่เป็นแบบว่าไปซื้อของมาขายค่ะพอเก็บเงินได้หนูก็เก็บเงินไปทำแบรนด์เองค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยๆแตกออกมาเป็นหลายๆสินค้าค่ะ
ค่ะแล้วสินค้ามีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นมูสกำจัดขนค่ะแล้วก็จะมีเป็นครีมทารักแร้ขาวทาขาหนีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ค่ะ
มีทิชชู่เปียกเช็ด ทำความสะอาดค่ะ
เกี่ยวกับผู้หญิงทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีเจลล้างน้องสาวค่ะชื่อแบรนด์ไทนี่มีค่ะ
อ่าฮะ โอ้ ถ้าอย่างนั้นสงสัยพี่เอต้องอุดหนุนสักชุดแล้วล่ะแต่คุณจิ๊บนี่ต้องครีมกำจัดขนนะคะ
<laughs>
ค่ะนะคะก็ยังไงลองเข้าไปติดตามน้องเขาดูนะคะก็คือน้องไลฟ์สดเองเลยหรือว่ายังไงคะ
ก็ไลฟ์สดเองค่ะแล้วก็มีพนักงานไลฟ์สดทุกวันค่ะใช
อ๋อในเรื่องของการตลาดลองเข้าไปติดตามดูนะคะสำหรับน้อง
่ ค่ะ
มันนี่นะคะที่ประสบความสำเร็จจากการขายออนไลน์นะคะลองดูนะคะหลายๆคนเนี่ยที่บอกว่าไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรหรืออยากจะดูแนวทางในเรื่องของการทำธุรกิจอยากไลฟ์สดเพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อมันแรงนะคะถ้าทำสื่อทำอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากไหนลองไปดูผู้ที่เขาประสบความสำเร็จนะคะหลายๆคนแล้วก็จะเจาะหาตัวเองให้เจอนะคะคือบางครั้งเราดูเนี่ยไม่ต้องไปเลียนแบบนะคะแค่ไปดูว่าวิธีการทำเขาเป็นยังไงแล้วดึงตัวเองออกมาใช้ในการไลฟ์ให้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะรับรองได้ว่าเดี๋ยวคนจะเข้าไปติดตามคุณเองลองเข้าไปติดตามน้องมันนี่ได้ที่ช่องไหนคะ
ก็จะมีทั้งเพจ Facebook IG แล้วก็ TikTok นะคะชื่อว่า Tiny Me Thailand ทุกช่องทางเลยค่ะ
ทุกช่องทางเลยนะคะลองไปดูนะคะแล้วก็สินค้าน้องเขาดีจริงถ้าไม่ดีคงไม่มีวันนี้ที่มาซื้อรถ
ค่ะ
New Alphard 40 นะคะเป็นยังไงคะภูมิใจไหมคะวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
ภูมิใจค่ะดีใจค่ะ
ดีใจแล้วคาดหวังตั้งใจที่จะซื้อตัว Alphard นี้นานแล้วหรือยังคะ
ก็นานแล้วค่ะนานแล้วแล้วก็ดูมานานแล้วค่ะดูหลายๆที่ด้วย
ค่ะ
ใช่ แต่ว่าคือพอดีว่าที่อื่นมันรอนานเงี้ยค่ะรอนานเป็นปีเลยก็มีแต่ว่าพอมาเจอเพจพี่เอ๋อะค่ะคือพอทักไปก็คือมีรถเลยแล้วก็ได้รถไวหนูก็เลยแบบรีบมาเลย
ค่ะ รีบมาเลยนะคะก็วันนั้นที่มานี่ก็คือเดินไปเลือกจิ้มเลขตัวถังกันเลยนะคะว่าเพราะเรามีให้เลือกเยอะมากนะคะวันที่น้องมันนี่มานี่รู้สึกจะเกือบ10
ค่ะ ค่ะ
คันเลยนะแล้วก็บอกว่ามาเลือกเป็นเลขตัวถังคันนี้นะคะค่ะก็เอาละค่ะก็ที่ไหนไม่มีรถมาที่เราค่ะ
อืม ค่ะ
AEY Auto Import มีรถพร้อมส่งมอบทันทีก็ไม่อยากรุ้นนะคะไม่อยากรอแบบน้องมันนี่ก็มาซื้อที่เราค่ะได้ขับขี่ทันใจนะคะไม่ต้องรอเลยค่ะนะคะแล้วก็จองรถกับเรานะคะซื้อรถนะคะถ้าไม่อยากโดนเท ก็มาหาเอสิคะมีรถจริงค่ะนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
การันตีไหมมีจริงไหม
ค่ะ มีจริงค่ะ
และการบริการเป็นยังไงบ้างคะกับตั้งแต่มาพนักงานฝ่ายขายหรืออะไรต่างๆจนกระทั่งวันนี้มาทำพิธีส่งมอบ
ก็บริการดีมากค่ะตอบไวแล้วก็แบบคือข้อมูลแน่นค่ะ
ค่ะค่ะเอาละ
ถามอะไรคือตอบได้หมดเลย
ได้เลยขอบคุณมากๆถ้างั้นเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตทำพิธีต้อนรับนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมรถหน่อยนะแล้วก็ยินดีกับ
ค่ะ ได้ค่ะ
การประสบความสำเร็จวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวคงต้องขอให้น้องมันนี่เนี่ยฝากแรงจูงใจฝากพลังบวกในการต่อสู้ให้กับหลายๆคนที่ได้ดูอยู่นะคะให้มี พลังบวกลุกขึ้นสู้แล้วสักวันหนึ่งรถนำเข้าหรูจะต้องเป็นของคุณแบบน้องมันนี่ฝากเพื่อนๆนะคะให้กำลังใจค่ะ
ค่ะก็ คือจะบอกว่าถ้าใครที่กำลังเริ่มต้นตอนนี้ไม่ต้องท้อนะคะให้เราหา passion ตัวเองให้เจอแล้วก็ค่อยๆคืออย่างมันนี่เองก็ไม่ได้เริ่มจากการที่ลงทุนเยอะเลยคือเริ่มจากการแค่ขายของแบบว่าค่อยๆเก็บเงินนะคะแล้วก็มาเปิดแบรนด์เองแต่ว่าเราอ่ะมันอยู่ที่ความตั้งใจของเราถ้าเราตั้งใจจะทำให้ได้ค่ะมันได้แน่นอนค่ะ
เริ่มต้นด้วยทุนเท่าไหร่คะ
คือเริ่มต้นที่ประมาณ10,000กว่าบาทค่ะใช่ <laughs> ค่ะ
ค่ะนะคะเก่งมากนะคะก็ถึงบอกว่าสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะเก่งมากนะคะสมัยนี้ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นพึ่งพาตัวเองเริ่มต้นจากตัวเองนะคะทุกคนนะคะค่ะแล้วก็สู้ๆด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะพี่เอกขออนุญาตยินดีต้อนรับนะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะน้องมันนี่นะคะและครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับ New Alphard 40 หรือ New Vellfire 40 เราก็มีรถพร้อมรับได้ทันทีด้วยราคาเริ่มต้นที่ 4,590,000 บาทสนใจทักมาเดี๋ยวให้คุณจิ๊บพาชมรถนิดหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณจิ๊บพาชมหน่อย อย่าลืมเข้าไปติดตามชมน้อง
คันนี้นะคะก็จะเป็น
มันนี่ได้นะคะค่ะ
Alphard รุ่น Z นะคะ คันนี้ก็จะได้ในเรื่องของตัวระบบกล้องรอบคันนะคะ
เอาบอก
แล้วก็ล้อแม็กจะเป็นขนาด 18 นิ้วค่ะ แล้วก็ภายใน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังหน้าจอก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะหน้าจอดิจิตอลก็จะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะคะตรงหน้าจอกลางแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัว twin moonroof นะคะแล้วเราติดตั้งตัวหน้าจอเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็เบาะนะคะก็สามารถเป็นแบบปรับอุ่นได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวเปิดไฟฟ้านะคะเปิดปิดไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ไฟด้านในนะคะสามารถเปลี่ยนได้64สีนะคะ ได้มากกว่าตัวเดิม ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ยังมีรถว่างพร้อมให้จับจองอยู่นะคะ
ค่ะ เอาละค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ เบอร์โทรโชว์รูมเราฝากไว้ยังคะ
ยังค่ะเบอร์โทรนะคะ
ค่ะ
025874666 ค่ะแล้วก็ 0866681999 นะคะ @AEY Auto ค่ะ
ค่ะ สโลแกนค่ะ
เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ค่ะ
ขอบคุณอาจำแม่นนะอันนี้ผู้จัดการในเซลล์ค่ะ ขอส่งเซลล์หน่อย เบอร์โทรโชว์รูมค่ะ
02 ค่ะ 5874666 หรือ 0866681999 ค่ะ
แอบแอบแอบนี่มีการจดเอาไว้ด้วย <laughs> สโลแกนค่ะ
ยังไม่ได้จบ เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปค่ะ
ผ่าน <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อยากได้รถใหม่ แล้วก็มีรถพร้อมรับได้ทันที แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายออปชั่นด้วยนะคะ แต่ละคันนะคะ ทักเรามาค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ